มิสแกรนด์ปัตตานี ชุด ภูษาเคียงนารี ปัตตานีศรีชาติไทย สตรีงามล้ำค่า ทั้งจริยา ทั้งท่าที ทรวดทรงองค์นารี คู่ปัตตานี กุลสตรีไทย จากเอกลักษณ์ความงามและท่วงท่าที่มีความโดดเด่นของหญิงสาวไทยในจังหวัดปัตตานี ด้วยวิถีชีวิตที่ถูกถ่ายทอดลงบนเส้นด้าย ผ่านกระบวนการถักทอด้วยความพิถีพิถัน จนกลายมาเป็นผืนผ้าที่โด่งดัง ทางผู้ออกแบบจึงนำผ้าจวนตานี ผ้าพื้นเมือง มาเป็นต้นแบบในการปักลายผสมผสานกับลายผ้าปาเต๊ะ ให้คงกลิ่นอาย และมนต์ขลังของอารยธรรมดั้งเดิมของชาวปัตตานี ออกแบบและตัดเย็บโดย ห้องเสื้อ Star Inside